ตอนตำนานผีตายทั้งกลม ห่วงหา อาฆาต ในวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทย มีความเชื่อและเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับผีตายทั้งกลม หนึ่งในผีที่ถูกขนานนามว่าเป็นผีที่เฮี้ยนที่สุดในบรรดาผีทั้งหลาย เรื่องราวของผีตายทั้งกลมมักถูกเล่าขานในท้องถิ่นทั่วประเทศ โดยเฉพาะในภาคกลาง ความกลัวและความเฮี้ยนของผีตายทั้งกลม เกิดขึ้นจากการตายที่เป็นโศกนาฏกรรม คือการตายของหญิงสาวที่ตั้งครรภ์แก่และเสียชีวิตพร้อมลูกในครรภ์ วิญญาณของพวกเธอจะไม่สงบ เพราะเป็นการตายอย่างไม่เต็มใจ และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความห่วงหาอาลัยต่อครอบครัวและลูกน้อยที่ไม่ได้ลืมตาดูโลก ทำให้ผีตายทั้งกลมกลายเป็นวิญญาณที่ทรงพลัง และอาฆาตมากกว่าผีชนิดอื่นๆ